แล้วกฎหมายใหม่ดีไหมถามหน่อย
ก็ถ้ากันหนูว่าไม่ไม่ค่อยดีนะ
เอาไม่ดีกับแม่ค้าที่ขายเหรอ
ใช่ ไม่ มันก็จะมาซื้อกันทีละห้าเม็ดหนูก็จะขายกันวุ่นวายเลยทีนี้หลายคน
เหรอ
มาหลายเที่ยวเด็กคนหนึ่งโอ้โหมันจะคึกคักเกินไป
อ๋อ
สำหรับผมผมชอบทำให้แบบว่า
เสี้ยนอยากเหรอ
คือคือคือดีกว่าเก่าอีกผมว่าใครเป็นคนออกกฎหมาย
มีอะไรบอกรัฐมนตรี
ขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้ขายดีไหม
ไม่ไม่ค่อย อันนี้มันช่วงนี้ไม่ค่อยอันนี้กัน
อืมอืม
เพราะว่ามันยังไม่รู้กฎหมายใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วกฎหมายใหม่ดีไหมถามหน่อย
ก็ ถ้ากันหนูว่าไม่ ไม่ค่อยดีนะ
เหรอ เอาไม่ดีกับแม่ค้าที่ขายเหรอ
ไม่ มันก็จะมาซื้อกันทีละห้าเม็ดหนูก็จะขายกันวุ่นวายเลยทีนี้ขายคน
เหรอ
มาหลายเที่ยวเด็กคนหนึ่ง
อ๋อขายยกล็อตจะดีกว่านะใช่ไหม อืม
เฮ้ยมาวุ่นวายกันหลายคนทีนี้เต็มบ้านหมดอีก
อืมอืมอืม ก็หมดความคึกคืนคึกคืนเลยอย่างเงี้ย
โอ้โหมันจะคึกคักเกินไป
อ๋อ ดีไหมดีไหมกฎหมายใหม่ไหมห้าเม็ดไหนดีไหม
ไม่ดีผมว่าไม่ดีหรอก
ไม่ดี
มันไม่ มันก็ให้เขาประชาชนด่าหรือเปล่าพี่
อ๋อให้โดนด่าเปล่า
มันช่วยได้ไหมห้าเม็ดเนี่ยช่วยให้เราเลิกเสพได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ไหม เหมือนเดิม
ทำให้แบบว่า
เสี้ยนอยากเหรอ
คือคือคือดีกว่าเก่าอีกผมว่า
คือคือดีกว่าเก่า
เอออืมอืม อืม จริงๆนี่คือ
เอาก็คือว่าพกห้าเม็ดไม่โดนจับอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
อืม
เราก็จะซื้อแค่ห้าเม็ดนะพี่เนาะ
อืม
ทำให้คนคึกคืนเนาะ
ใครเป็นคนออกกฎหมายเนาะ
ฮะ
เออ
อะไรนะพูดดิ
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
พูดหน่อยดิ
ไอ้ส้มส้มเยี่ยมก่อนดิพูดอะไรเมื่อกี้
ไม่พูดหรอกพี่
ใครใครใครนะใครพูดได้พูดได้พูดได้
ใครเป็นคนออกกฎหมายพี่
เหรอชอบไหมล่ะชอบไหมห้าเม็ดเนี่ย
สำหรับผมอะสำหรับตัวเราเอง
อ่าสำหรับผมผมชอบ
เออ
เออ
แต่คนที่
อืม อืมอืม มีอะไรฝากบอกรัฐมนตรีสาธารณสุขไหมอ่ะเร็ว เร็ว
นั่นแหละคนที่ออกกฎหมายน่ะ
อ่ะเนี่ยจริงๆเออคนมากฎหมาย
มีอะไรบอกรัฐมนตรีขอบคุณครับหรือว่าไง
อ่ะพูดหน่อยแล้วพูดให้พี่หน่อยแล้วแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอืมขอบคุณอะไรท่านรัฐมนตรีเหรอ
ครับผม
เออ โอเคเออได้ได้ได้ ไม่ห้าเม็ดน่ะรู้สึกว่ามันเป็นไงบ้างเวลาเสพนะห้า คือคืนไหม คือคืนอ่ะพูดดิพูดดิลูก
ก็ดีอะพี่
ดีไหม
ดีครับ
ดีครับแล้วทำให้อารมณ์เป็นไงบ้าง
มีอยู่
อืม
แล้วแต่บอกไม่ถูก
อะไร ยาบ้า ของใคร ของใคร ของใคร
มียา
ของใคร กุ้งเนี่ยมันคนสั่งฮะ เอาเปิดออกมาของเราถือมาให้เขาเท่าไหร่
ค่อยๆเปิด
เปิดดูสิยาบ้ากี่เม็ด
ไม่ทราบครับประมาณกี่เม็ด
ไม่ทราบจำนวนนะ
ประมาณเท่าไหร่
ฮะของใคร อยู่ในครอบครองของเรานะเสง
อยู่ไหน
หยิบขึ้นมาเลย
หยิบออกมา เฮ้ย เอานั่งนี่ ตะกร้าใคร
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ